สวัสดีครับในบทนี้นะครับจะมาสอนการทำ SSL VPN นะครับบน FortiGate Firewall นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมมี FortiGate Firewall อยู่ตัวนึงนะครับ อันนี้จะทำตามแบบของ FortiGate นะครับ ก็ login เข้า FortiGate การทำนะครับก็ต้องทำในส่วนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ login เข้า FortiGate Firewall ก่อนนะครับ เราจะ create user นะครับขึ้นมานะครับ ก็ไปที่เมนู user and authent นะครับ user define นะครับ ก็ไปสร้าง user ขึ้นมา ซึ่งตามโจทย์นี้นะครับเขาจะให้ตั้ง user ขึ้นมาว่า user ชื่อ student นะครับ password เป็น Fortinet นะครับก็สร้าง user เข้าไปที่เมนู user authentication แล้วก็ user definition นะครับ จริงๆต้องไปสร้าง user group ก่อนนะ user group ก่อนนะครับ โอเค สร้างกรุ๊ปก่อน แล้วก็ค่อยไปสร้าง user เอา user ใส่ในกรุ๊ปนะครับ ตรงนี้ผมก็สร้าง user ขึ้นมาแล้ว user ที่ student นะครับใช้สังเกตนะครับ ตรงกรุ๊ปนะครับ ยังไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆนะผมสร้างกรุ๊ปมาแล้วนะครับ แต่ก็ในโจทย์เขาบอกว่ามีการสร้างกรุ๊ปมาแล้ว โดยกรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวต้องไปกดบวกกรุ๊ปจะชื่อว่า SSL VPN User นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือกรุ๊ปนะครับ ก็เข้าไปทำใหม่นะครับ ก็เข้าไปที่ user group ไปเลือกกรุ๊ปเป็น SSL VPN user นะครับ โอเคก็กดโอเคนะ ก็คือสร้าง user ขึ้นมานะครับ แต่ที่หนึ่งก็มี user ก่อน ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไป step ต่อไปไปเซต VPN นะครับ ไปที่ SSL VPN setting ก็ไปที่เมนู VPN นะครับ SSL VPN setting นะครับ ก็ต้องไปสร้างขึ้นมานะครับ โดยระบุพอร์ต Interface นะครับ Listen on the interface ตามโจทย์นี้นะครับ ระบุไว้นะครับ ให้เลือกพอร์ต1นะครับ แล้วให้เปลี่ยนพอร์ตเป็น 10443 เลือกพอร์ต1นะครับนี่ทำตามโจทย์เรา ก็เปลี่ยนพอร์ตเป็น 1043 นะครับ เราจะไม่ใช้พอร์ต default นะ เลือก Certificate นะครับ เปลี่ยนนะครับ เอาตามโจทย์ Fortinet Factory นะครับแล้วก็ Allow Access นะครับ ปรับเวลานิดนึง ปรับเวลานะครับ Inactive นะครับ ก็ถ้าไม่ใช้งานเท่าไหร่ให้หลุดออกไปก็ปรับนิดนึงนะครับ default มันจะ 300 second นะครับ เพิ่มเป็นสัก 3,000 โอเค แล้วก็ไปที่นะครับ Tunnel Mode Setting นะครับ Tunnel Mode Client Setting เดี๋ยวไป edit นะครับ ไปตรง All Other User Group เนี่ยไป edit นิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็เพื่อไปเลือก เดี๋ยว edit ก่อนนะครับ เลือก Portal นะครับ Portal เป็น ไอ้ตรงนี้จริงๆต้องไปสร้าง Portal มาก่อน นะครับ Tunnel Access Mode อันนี้คือต้องสร้าง Portal ก่อน นะครับตรงเมนู VPN Portal อ่ะต้องสร้างก่อน ทีนี้แบบนี้เขาสร้างมาแล้ว เราแค่มาเลือกตรง Portal ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดโอเค Apply นะครับ เดี๋ยวถ้าตอนทำเองก็ต้องทำตรง Portal ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไป edit ให้ดูว่า SSL VPN Portal นะมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ กดให้ดูนะครับ อันนี้เราต้องสร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้ สร้างขึ้นมานะครับ เลือกเป็น Enable Base ตรงนี้นะครับ นี้ นะครับ แล้วก็ Apply โอเค ต่อไป config เรื่องของ routing สำหรับ Tunnel Mode นะครับ ก็เข้าไปที่ VPN SSL VPN Portal นะครับ Tunnel Access Edit นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเข้าไปดูให้ทีหนึ่งแล้วไปตรง routing address นะครับ เลือก local subnet นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าทำเองก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ค่อยๆไล่ทำไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ไปตรงไปสร้าง Firewall Policy นะครับ Policy นะครับ ทุกครั้งเนี่ยจะไปจบตรงที่ Firewall Policy เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในหัวข้อไหนก็ตามนะครับหัวไหนก็ตาม ไปจบที่ Firewall Policy เสมอ นะครับ ก็ create new นะครับ policy create new อ่ะก็ตั้งชื่อตามโจทย์นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น SSL VPN ขีด access นะครับ incoming interface ก็ที่เราสร้างไว้ SSL VPN tunnel นะครับ แล้วก็นะครับ outgoing interface ก็port 3 3นะครับ ตัวซอสนะครับ ซอสก็ address ซอสจะมีตรง address กับตรง user นะครับ address ก็เป็น SSL VPN tunnel address ส่วน user ก็ SSL VPN นะครับ SSL VPN tunnel address นะครับ แล้วก็ไปตรง user user เลือก SSL VPN user นะครับ ต้องเลือกสองส่วนนะเลือกส่วนของ address ของ user ส่วนปลายทางนะครับ local subnet พวกนี้ต้องทำไว้ก่อนทั้งหมดนะครับ Service เป็น all นะครับ Service เป็น all ก็คือความหมายคือเดี๋ยวVPNเข้ามาเนี่ย ให้ใช้ service อะไรได้บ้างนะครับ Accept Inspection Mode 4 base นะครับ โอเคนะครับก็เสร็จก็กดโอเคได้เลยอีกอันหนึ่งคือ NAT NAT ต้อง disable นะครับ NAT disable ก็ตรงส่วนของ Firewall นะครับ FortiGate Firewall ก็เซต SSL VPN เสร็จแล้ว นะครับ ไปจบที่ Firewall Policy นะครับ ต่อไปเราจะทดสอบเอาเครื่อง Client Connect เข้ามานะครับ ทีนี้การ Connect SSL VPN เนี่ยสามารถ Connect ได้ ด้วยใช้ Web Based ก็ได้ หรือใช้ตัวForti Connect ก็ได้นะครับเดี๋ยวกับนี้ใช้ Forti Connect Client นะครับ Forti Client นะครับ ใช้ Forti Client มาเพื่อทำการ Connect Server ก็คือ 10.200.11 นะครับ พอร์ตเป็น 10443 เข้าไปที่ อุปกรณ์ปลายทางนะครับที่ Remote Client นะครับ แต่ตรง Remote Client เนี่ย มีการติดตั้ง Forti Connect ไว้อยู่แล้วนะครับ หรือ Forti Client ไว้อยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเปิดตัว Remote Client VM นะครับ เปิดขึ้นมานะครับเนี่ยจะมีนะครับตัว Forti Client VPN ก็เดี๋ยวดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ใส่ IP นะครับ ปกติไอตัวไอคอน Connect VPN นะครับ มันก็จะต้องใส่ IP ปลายทางใส่ User Password เหมือนทั่วไประบุพอร์ตให้ถูกต้อง ถ้าเป็นพอร์ต SSL อ่ะก็ 443 อันนี้เปลี่ยนพอร์ตเป็น 10443 นะครับ ก็ใส่เซิร์ฟเวอร์ก่อน นะครับ อันนี้เป็นความลับนะครับ คนนอก ไม่ควรรู้นะครับ คนนอกไม่ควรรู้ นะครับ ต้องเป็นความลับนะ ก็ใส่ IP ลงไปครับ IP ของตัวเซิร์ฟเวอร์ นะครับ 10.200.1.1 พอร์ต 10443 นะครับ 10443 โอเค ถูกแล้วนะครับ user student นะครับ password Fortinet ถ้าใส่ user password เสร็จก็กด connect ได้เลยนะครับ user student ที่เราสร้างไว้ นะครับ สร้าง user ก็ใส่ไว้ในกลุ่ม ไอ้ตรง certificate อะไรพวกนี้ไม่ได้ใส่ ไม่ต้องใส่ นะครับ ก็กด connect ได้เลยนะครับ ถ้า connect ได้จะ IP private มาชุดหนึ่ง นะครับ คอนเซ็ปต์ของ VPN น่ะได้เสร็จปุ๊บได้ IP private มาชุดหนึ่งก็สามารถใช้ทุกอย่างในสำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับลองดู connect เสร็จ นะครับ โอเค connect เสร็จไหนมามีวิ่งอะไรครับ receive มาเนี่ย status tunnel running เนี่ยนะสร้าง tunnel เรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปก็ลองทดสอบดูว่า สามารถเปิดเว็บภายในได้ไหมนะครับ ทีนี้วิธีอย่างเว็บภายในคือ 10.0.1.10 ลองดูว่าจะเข้าเว็บได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองเปิดเบราว์เซอร์ นะครับ ปกติตรงนี้มันเป็น IP private ภายในนะครับ คนนอกใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เราต้อง connect VPN ก่อนถึงจะเข้าเว็บเบราว์เซอร์ภายในได้ อันนี้แค่ demo ให้ดูนะครับว่า connect VPN เสร็จแล้วสามารถเข้า IP private ข้างในได้ โอเคนะครับ เป็น Ubuntu นะครับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ นะครับว่ามีใครล็อกอินเข้ามาด้วย SSL VPN หรือเปล่านะครับ ไปที่เมนู นะครับ Dashboard Network นะครับแล้วเป็น Monitor SSL VPN ดู ไปที่ Dashboard นะครับ Network นะครับ นะครับ Dashboard Network นะครับ ไปดูตรงเมนู VPN เห็นไหมทางขวามือนะครับ SSL VPN แต่เมื่อกี้เข้าไปดูนะครับ นี่มี user name ชื่อ student login อยู่ นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะดู log นะครับ ดู event นะครับ เดี๋ยวก่อนจะดู event เนี่ยเดี๋ยวลอง disconnect end session ดูนะครับ end session ก็คือตัด user ออกเลย ครับเห็นไหม ดีด user เหมือนดีด user ออกนะครับ user ออกดู ทำตามโจทย์เขา เดี๋ยวไปดู event มันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพอเราดีดเสร็จเนี่ย refresh ใหม่จะเข้าไม่ได้แล้วนะเนี่ย VPN มันหลุดไปละเห็นไหมหลุดไปละ นะครับ ไปดูอีเวนต์กัน ไปดู log event นิดนึง นะครับ ไปดู VPN event นะครับ ก็อยู่ใน log and report นะครับ System Event System Event เห็นไหมครับ จะมี VPN Event เห็นไหมครับ VPN Event เห็นไหมครับ โอเค ก็หวังว่าคงได้ความรู้พอสมควรนะครับ สำหรับคนที่ไปทำตามก็ค่อยๆทำตามดูนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาฝากอีกเรื่อยๆ พบผมได้ที่โจดอยนะครับ